เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของ มาตรการ LTV ที่กำลังจะสิ้นสุดลงไปนะครับคำถามคือว่าแล้วคนที่จะซื้อบ้านใหม่ในอนาคตจะต้องวางแผนอย่างไรบ้างเดี๋ยวพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้ครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบไดอารี่พร้อมกับปฏิทินจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ เรายังมีช่องทางให้คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นภาษาไทยแล้วก็สำหรับคุณผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมานะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับ ได้ร่วมเปิดบริษัทมีที่มีเงินจำกัดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งบริษัทดังกล่าวจะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อและการขายฝากที่ดิน โดย จะมีวงเงินสินเชื่อไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินที่ดินจากทางราชการนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมเปิดตัวบริษัทมีที่มีเงินจำกัดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยบริษัทดังกล่าวจะดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวกับสินเชื่อและการขายฝากที่ดินนะครับซึ่ง บริษัทมีที่มีเงินจำกัดจะให้วงเงินสินเชื่อสูงสุดเนี่ยไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินที่ดินจากทางราชการนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าบริษัทมีที่มีเงินจำกัดซึ่งธนาคารออมสินร่วมเปิดตัวอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ บริษัทนี้จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการสินเชื่อและขายฝากที่ดินโดยวงเงินสินเชื่อสูงสุดนี่เป็นคำถามนะครับวงเงินสินเชื่อที่บริษัทมีที่มีมีที่มีเงินจำกัดได้ระบุเอาไว้เนี่ยนะครับคือไม่เกินร้อยละเท่าไหร่ของราคาประเมินที่ดินนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากคุณผู้ฟังกันเช่นเคยครับธนาคารออมสินร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบสองปีซึ่งธนาคารจะให้ อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบขั้นบันไดนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดเก้าเก้า ต่อปีในปีที่สิบสองนะครับ โดยจะคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหกเจ็ด ต่อปีหรือเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ สี่จุดสามหนึ่ง ต่อปี ซึ่งดอกเบี้ยที่ได้รับมานะครับไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดส่วนการฝากนั้นต้องฝากขั้นต่ำจำนวน หนึ่งแสน บาทแล้วก็สูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับหากถอนก่อนครบกำหนด สิบสอง ปีเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยเป็นแบบขั้นบันได ซึ่งผู้ที่สนใจนะครับขณะนี้ธนาคารได้เปิดให้จองสิทธิ์ฝากเงินได้แล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ Official ก็เข้าไปที่ จี เอส บี Society นะครับหมดเขตวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับขอแจ้งการให้บริการด้านการบรรทุกขนถ่ายและการขนส่งสินค้า หรือว่าตู้สินค้าในวันหยุดราชการกรณีพิเศษที่ท่าเรือกรุงเทพ โดย กลุ่มที่หนึ่งนะครับจะเป็นช่วงระหว่างวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงระหว่างวันจันทร์ที่ สอง มกราคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันรุ่งขึ้น หรือว่าวันที่ สาม มกราคมนะครับผู้ที่ จะทำการบรรทุกขนถ่ายแล้วก็ขนส่งสินค้าหรือว่าตู้สินค้าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยขอความกรุณาแจ้งความจำนงกับท่าเรือกรุงเทพเป็นการล่วงหน้านะครับคือแจ้งได้จนถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไม่เกิน สิบสี่นาฬิกานะครับนี่เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองครับระหว่างวันจันทร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันรุ่งขึ้น กลุ่มนี้ผู้ที่จะทำการบรรทุกขนถ่ายหรือว่าขนส่งสินค้าหรือว่าตู้สินค้า ขอ ความกรุณาแสดงความจำนงล่วงหน้านะครับไม่เกินเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินสองปีนะครับซึ่งมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลทุกเดือนโดยรางวัลที่หนึ่งนั้นจะมีมูลค่าถึงสิบล้านบาทด้วยกันมีกำหนดการในการฝากนานสองปีนะครับและนอกจากนี้ครับธนาคารออมสินยังได้เพิ่มรางวัลพิเศษเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยมีรางวัลเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบสี่รางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาท เป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นยี่สิบสี่ล้านบาทนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถฝากสลากออมสิน โดยสามารถฝากทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบดิจิทัลก็ได้นะครับฝากได้แล้วผ่านทางธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะฝากผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ หมดเขตรับฝากในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของมาตรการ LTV หลายคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับคือมาตรการอะไรเดี๋ยวจะไปถามไถ่กันซึ่งถ้าสิ้นสุดมาตรการนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยคนที่จะซื้อบ้านใหม่จะต้องวางแผนอย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับณัฐพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณ
ครับ
พิรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
จนถึงบัดนี้นี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะผ่อนคลายต่อใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับมาตรการอ่า LTV เนี่ยก็ชัดเจนว่าน่าจะเดือนมกราคมนี้ก็จะไม่มีเรื่องของการผ่อนคลายแล้ว
ครับ
นะครับ ก็คือว่าสำหรับท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะงงๆว่าเออ LTV เนี่ยมันมันไปทำไมนะ
มันคืออะไรไม่ค่อยได้ซื้อบ้านบ่อยฮะไม่ใช่อะไร
อ่ามันคืออะไรครับก็คือว่าปกติเวลาเราจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยครับสมมติว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ
ครับ อ่าครับ
ธนาคารเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาควรจะต้องมีอิสระให้เราเลือกนะว่าเอ๊ะจะให้เรากู้ล้านหนึ่งเต็มๆ
อืม
หรือจะให้เรากู้น้อยกว่าถ้าเรามีเงินดาว
อ่าอ่าครับ
หรือจะให้กู้มากกว่าก็ได้นะครับอ๋อเวลาเราจะไปกู้ซื้อบ้านกู้มากกว่าก็ได้ก็คือเป็นพวกของค่าเฟอร์นิเจอร์ค่าตกแต่งอะไรต่างๆแต่พออย่างเงี้ยครับพอบอกว่าเออเราอยากจะมีบ้านหลายๆหลังเนาะหรือว่าเราอยากจะให้เช่าหรือบางคนอยากจะเก็งกำไรอย่างนี้เนี่ย
มากกว่าก็ได้อืม อืม ครับ ครับ
พอเราใช้เงินผ่อนไม่มากอย่างเงี้ยครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราอาจจะไปเก็งกำไรหรือเราอาจจะเข้าไปทำให้เรามีปัญหามากขึ้นได้
ครับ
นะครับยกตัวอย่างนี้นะครับบอกว่าบ้านหนึ่งล้านบาทเนี่ยถ้าเราคิดตัวเลขแบบกลางๆนะว่าผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เนี่ย
ฮะ
ถ้าเราคิดว่าบ้านราคาจะขึ้นในหนึ่งปีนะครับสมมติว่าเราคิดว่าเอ้บ้านหลังนี้ราคาน่าจะขึ้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหนึ่งนะ
โอ้โห
จากหนึ่งล้านเนี่ยเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ครับ
ในตลาดที่มันเป็นขาขึ้นนะครับ
ฮะ
เราเองเนี่ยก็บอกว่าเราจะไปผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ไปเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งปี นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาบ้านเนี่ยไปขายจากเดิมหนึ่งล้านเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเราก็จะได้กำไรหนึ่งแสนบาท
อืม อืมครับ
เรียกว่าลงทุนเดือนละ เจ็ดพัน นะครับแล้วก็ได้โอกาสมีทำกำไรดังนั้นในช่วงตลาดดีๆเนี่ยคนกู้ก็จะไปกู้ทีละหลายๆหลัง มันก็เลยกลายเป็นการเก็งกำไรไปนะครับ
อืม อ่าอ่าอ่าครับครับ
การเก็งกำไรส่งผลเสียให้ตลาดปั่นป่วน
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เลยออกตัว LTV เนี่ยมาคุมบอกว่าเฮ้ถ้าเป็นบ้านหลังแรกนะราคาไม่เกินสิบล้านบาทนะครับยังกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างนี้ก่อนนะครับหลังแรกไม่เกินสิบล้านกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกู้เฟอร์นิเจอร์ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบ้านอืม
ก็แปลว่า อ่า ใช่เรากู้ได้หนึ่งล้านนะสมมติบ้านหนึ่งล้านเนี่ยเรากู้ได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับมาเป็นค่าเฟอร์นิเจอร์ค่าตกแต่งแต่ถ้าเป็นบ้านหลังแรกนะครับที่เกินสิบล้านเนี่ยต้องมีเงินดาวน์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็แปลว่าบ้านสิบล้านขึ้นไปนะครับต้องมีเงินดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าต้องมีเงินดาวน์หนึ่งล้านต้องมีล้านหนึ่งนะก็แปลว่าเฮ้ยถ้าคนที่อยากจะเก็งกำไรเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเก็งกำไรแล้วเพราะว่าต้องใส่เงินเยอะเข้าไปนะครับส่วนซื้อบ้านหลังที่สองอ่าใช่ส่วนซื้อบ้านหลังที่สองเนี่ยก็ต้องวางเงินดาวน์ในสัดส่วน
ล้านหนึ่ง อืม เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการ
ฮะ
LTV เนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคนทั่วไปที่ซื้อบ้านหลังแรกที่ราคาไม่ถึง
อ๋อ
สิบล้าน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีมาตรการไม่มีมาตรการหรือมีการผ่อนคลายไม่มีการผ่อนคลายเนี่ยเราเองไม่ได้รับผลกระทบนะครับถ้าหากว่าท่านซื้อบ้านหลังแรกราคาไม่ถึงสิบล้าน
ครับ ครับ
แต่แต่แน่นอนก็มีคนบางกลุ่มนะครับที่เขาบอกโอ้เขาก็อยากได้บ้านราคาแพงหรือว่าเขาอยากจะลงทุนให้เช่าเขาไม่ได้เก็งกำไรนี่มันเป็นบ้านหลังที่สอง ก็น่าจะต้องมีมาตรการช่วยเหลือคนกลุ่มนี้หรือเปล่าในช่วงโควิดเนี่ยก็เลยมีการผ่อนคลายนะครับบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ให้กู้ได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่ว่าก็กำลังจะยกเลิกกฎเกณฑ์นี้แล้วบอกว่ากลับไปใช้เหมือนเดิมนะ
ครับ
ถ้าคุณบ้านหลังแรกไม่เกินสิบล้านเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าหากว่าบ้านหลังแรกเกินสิบล้านหรือว่าบ้านหลังที่สองนะครับต้องมีเงินดาวน์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
การเตรียมความพร้อมเนี่ยนอกจากนอกจากไปดูเรื่องของบอกว่าโอ้เราจะไปกู้ใครดีเขาจะให้เรากู้เท่าไหร่ดีนะครับยังต้องเตรียมแผนการเงินด้วยเพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ราคาสูง
อืม
แล้วก็อยู่กับเราไปนานนะโอ้เวลาเราซื้อบ้านหลังนึงเนี่ยอย่างบ้านผมตอนนี้ก็อยู่มาร่วมยี่สิบปีละ
ฮะ ไม่อยากย้ายเลยใช่ไหมฮะ
เวลาเราอยู่ทีนึงเอาย้ายไม่ไหวครับของข้างในมาจะขนเองก็ขนไม่ไหวแล้วแล้วทำเลเราก็ชินเนาะการเดินทางการอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะไปขอกู้ใครนะเรื่องบ้านเนี่ยต้องดูเรื่องของทำเลก่อน
อ่าใช่ใช่ อ๋อครับ
ดูเรื่องของขนาดดูเรื่องของการดูแลรักษาดูว่ามันเหมาะสมกับที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะเราตัดสินใจแล้วเนี่ยโอ้สมมตินะอยู่ไปปีนึงบอกอยากจะขายทิ้งไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับอยากต้องไปไปหาคนซื้อต้องไปเสียเวลามีค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบราคาด้วยนะครับทำเลของแต่ละที่อย่างนี้เนี่ยโอ้ยที่มันทำเลใกล้ชุมชนที่มันไกลชุมชนนิดนึงบ้านใหม่หรือบ้านมือสองเนี่ยราคาก็แตกต่างกันนะครับโครงการที่เขาขึ้นใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย
ครับ ใช่
แม้ยังไงเขาก็ต้องแหมบวกบวกอะไรเข้าไปหน่อยเนาะแต่ถ้าหากว่าเออเรารับบ้านมือสองได้อย่างเงี้ยราคามันก็อาจจะแตกต่างกันแต่ตรงนี้ค่าซ่อมค่าดูแลรักษาของใหม่กับของมือสองก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับต้องลองเอามาเปรียบเทียบให้ดีนอกจากนี้นะครับนอกจากตัวบ้านแล้วเนี่ยต้องฝากท่านผู้ฟังว่าเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยเช่นค่าเดินทางอ่ะบางคนบอกว่าไอ้ซื้อบ้านใกล้ที่ทำงานกับซื้อบ้านไกลที่ทำงานอะไรจะดีกว่ากันอันนี้ครับบางทีเราบวกค่าเดินทางเข้าไปด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าบ้านที่อยู่ใกล้ที่ทำงานอาจจะคุ้มกว่าก็ได้อาอาจจะรวมๆแล้วถูกกว่าท่านต้องลองคำนวณดูก่อนค่าส่วนกลางเป็นยังไงเนาะโอ้ไปอยู่ในหมู่บ้านสวยๆไปอยู่ในคอนโดสวยๆค่าส่วนกลางมีทุกเดือนนะครับอยู่บ้านทั่วไปไม่มีค่าดูแลรักษา
อืม ครับ อืม ถูกกว่า ครับ
ค่าซ่อมบำรุงอย่างเงี้ยพอหาเรื่องข้อมูลเรื่องตัวบ้านได้เรียบร้อยนะครับดูให้ดีเนาะทำเลที่ตั้งค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
ถ้าบ้านหลังใหญ่เนาะมีอะไรเยอะค่าดูแลรักษาก็จะเยอะตามไปด้วย
อืมคุณคุณณัฐพงษ์เดี๋ยว
พอดูเรียบร้อยเรื่องนี้ครับ
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งเอ่อค่าส่วนกลางเนี่ยส่วนส่วนมากมันเป็นกฎหมายบังคับไหมฮะว่าจะต้องคิดคำนวณจากขนาดพื้นที่ของที่ดินหรือว่าเอ่อเขาคิดคำนวณจากเอ่ออะไรนะฮะขนาดของบ้านตัวตัวบ้านนะฮะตัวบ้าน
ครับ ใช่ครับใช่ครับคำนวณจากขนาดพื้นที่ใช้สอยครับ
พื้นที่ใช้สอยนะฮะอืมอืม
ถ้าหากว่า มันมีกฎหมายเป็นกฎหมายจัดสรรกับกฎหมายอาคารชุดแยกกันออกไป
ครับครับ ครับครับ ครับ
นะครับถูกบังคับเลยครับว่าต้องคิดตามแยกกันครับบ้านจัดสรรก็ใช้กฎหมายฉบับหนึ่งอาคารชุดก็ไปใช้ฉบับหนึ่งแต่ว่าคิดคล้ายๆกันก็คือว่าคิดตามพื้นที่ใช้สอย
อ๋อแยกกันเหรอฮะอ๋อ อ่า ครับ
คิดตามพื้นที่ใช้สอยว่าโอ้ถ้าหมู่บ้านเราเหมือนเราอยู่บ้านใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยนะอันนี้ก็แพงนะคอนโดเราเราอยู่ใหญ่กว่าใครเพื่อนนะ
อ่าฮะ อ่า คุณก็ต้องจ่ายแพงนะอ๋อเข้าใจแล้วอ่า
อันนี้ก็แพง อ่าใช่ก็ต้องจ่ายแพงเพิ่มขึ้นเข้าไปนะครับ
ครับครับครับ
อันนี้ต้องคำนึงถึงเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายระยะยาวเนาะ
อืม
บางคนคิดว่าโอ้ไปอยู่แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย มาดูเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของรายได้กับเรื่องของค่าใช้จ่ายเรานี่แหละว่าเออ
ครับ ครับ
รายได้กับรายจ่ายเนี่ยเป็นตัวกำหนดความสามารถในการผ่อน
อืม
บางคนบอกว่าเออถ้ามีตังค์หมดนะก็ไม่ต้องดูเรื่องนี้เนาะสมมติว่ามีห้าล้านสิบล้านจะซื้อว่าเรื่องนี้ข้ามไปได้แต่คนส่วนใหญ่ไม่มีอย่างนั้นนะครับคนส่วนใหญ่ต้องผ่อนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องสำคัญเลยที่เขาบอกว่าการผ่อนเนี่ยไม่ควรเกินหนึ่งในสามของรายได้นะครับหนึ่งในสามของรายได้เช่นเช่นเงินเดือนเราห้าหมื่นอย่างเงี้ยการผ่อนทั้งหมดผมพูดถึงทั้งหมดเนาะรวมผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรผ่อนอะไรต่างๆนะครับไม่ควรเกินหมื่นห้าอ่าหนึ่งในสามถ้าเรามีรายได้ห้าหมื่นผ่อนทั้งหมดเลยไม่ควรเกินหมื่นห้าเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเฮ้ยเราก็ผ่อนรถอยู่แล้วหมื่นกว่าบาทเรายังผ่อนบัตรเครดิตเรายังมีสินเชื่อส่วนบุคคลหรือรวมๆแล้วเนี่ยก็หมื่นกว่าบาทแล้วแบบนี้ไม่ควรคิดที่จะไปผ่อนบ้านนะครับควรที่จะเคลียร์หนี้เดิมที่มีอยู่ก่อน
โอ้อันนั้นก็ อืมครับ อืม
แล้วพอเคลียร์หนี้เดิมเรียบร้อยเนี่ยค่อยก่อหนี้ใหม่ในระยะยาวเพิ่มเติมอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่บอกว่าก่อนจะตัดสินใจไปกู้ใครนะดูก่อนว่าเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน
ครับ
สมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราดูแล้วเรามีเรียบร้อยนะว่าเราผ่อนได้หมื่นห้าเนาะเงินเดือนเราห้าหมื่นเราไม่ได้มีผ่อนอย่างอื่นด้วยแล้วเราก็ไปเลือกเปรียบเทียบราคาบ้านดูค่าใช้จ่ายอะไรละเราคิดว่าผ่อนได้หมื่นห้าทีนี้ก็ต้องมาคิดแล้วว่าเอ๊ะละบ้านที่เราจะซื้อได้เราจะผ่อนเขาได้มันจะแค่ไหน
ครับ
แต่อย่างเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าล้านละเจ็ดพัน แต่มันก็จะมีโฆษณานะครับเวลาแบงก์เขาออกโปรโมชั่นเนี่ยก็บอกล้านละพันล้านละสองพันล้านละสามพันอันนั้นคือมันมันมีจริงนะไม่ใช่ไม่มี
ฮะ
แต่มันเป็นดอกเบี้ยช่วงโปรโมชั่นที่เขาคิดต่ำมากแต่พอมันเป็นดอกเบี้ยปกติ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะล้านละประมาณ เจ็ดพัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราผ่อนได้ หมื่นห้าพัน เนาะ ล้านหนึ่งเราได้ เจ็ดพัน นะสองล้านเราผ่อนได้ หมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราผ่อนได้ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย วงเงินกู้ที่เราจะขอได้อะมันก็จะขอได้ประมาณสองล้านบาท
อืม
เพราะฉะนั้นเราไปดูบ้านที่ไหนมาเราก็ต้องเกณฑ์ๆนะว่ามันประมาณนี้แต่โอ๊ยไปดูแล้วบ้านมันราคาสูงกว่าจะทำยังไง ก็ต้องเก็บเงินดาวน์ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราเองบอกเอ้ยเรามีทุกเดือนนี่เดือนละหมื่นห้าทำยังไงดีก็เก็บเป็นเงินดาวครับทยอยเก็บเงินไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆให้ได้เงินดาวมันสิบ
อืม ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินดาวยิ่งมากก็ยิ่งดีเนาะเพราะเราฝึกวินัยในการเก็บออมทีนี้เราก็จะไปขอกู้เขาน้อยลงหรืออีกวิธีก็บอกว่า เราก็ต้องเพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้ของเราขึ้น
ครับ
ถ้าเรามีรายได้มากขึ้นกว่า ห้าหมื่น อย่างเงี้ยครับเราก็จะมีเงินเหลือไปผ่อนมากขึ้น พอมีความพร้อมในเรื่องของเงินดาวแล้วพอมีความพร้อมในเรื่องของรายได้ที่มันสูงขึ้นแล้วเนี่ยก็ค่อยไปขอกู้จะดีกว่า นอกจากนี้นะครับ รายจ่ายเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเมื่อสักครู่เนี่ยเราบอกว่ารายจ่ายที่มันเกิดขึ้นในการมีบ้านในระยะยาวเป็นอะไรบ้างแต่วันซื้อบ้านก็ต้องอย่าลืม วันที่เราจะไปซื้อบ้านเนี่ยค่าโอนค่าจดจำนองค่าทำสัญญาเงินกู้โอ้ก็ยังมีอีกนะหรืออาจจะมีพวกค่าขนย้ายค่าตกแต่งค่าอะไรต่างๆนะครับก็ควรจะต้องเป็นไงเตรียมงบประมาณส่วนนี้ให้เรียบร้อยเนาะลองคำนวณดูไปคุยดูอ่าบางที่ก็บอกว่าช่วงนี้มีจากรัฐบาลนะครับบ้านที่ต่ำกว่าสามล้านบาทเนี่ยเขาลดค่าจดจำนองให้อ่าก็แปลว่าเรากับแบงค์เนี่ยจริงๆก็หารกันออกหรือบางทีก็แบงค์ใจดีออกให้ก็ได้ลดลงเนาะ
ครับ อืม
ค่าโอนนะครับก็โดยปกติแล้วเนี่ยก็ผู้ซื้อก็เป็นผู้ออกแต่บางทีเนี่ยทางทางผู้ขายเนี่ยหรือว่าโครงการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าคนละครึ่งบางครั้งรัฐบาลก็มีโปรโมชั่นออกมามีอะไรออกมาให้นะครับอันนี้เนี่ยเราเองก็สามารถที่จะไปศึกษาแต่ต้องเตรียมเนาะแล้วก็การเงินส่วนนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ย
ฮะ อืม
เราก็ต้องเป็นไงไปขอกู้เพิ่มเติมบางทีธนาคารเนาะเขาอนุมัติวงเงินกู้บ้านเรานะอย่างตอนผมไปกู้บ้านเขาให้บัตรเครดิตมาด้วยเลยนะ
ครับ
เขารู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำอย่างอื่นอีกเดี๋ยวเราจะไม่พอใช้อันนี้ก็ต้องระวังนะว่าอันนี้อย่าพยายามไปเป็นไปเป็นหนี้เยอะเพราะตอนเราคำนวณเราคำนวณว่าเออเราผ่อนเท่านี้ผ่อนไหวแต่ว่าถ้าเราไปอย่างอื่นด้วยนะครับอย่างนี้มันก็จะไม่ไหว แล้วทีนี้เนี่ยเรื่องของการผ่อนเป็นเรื่องระยะยาวนะครับควบคุมงบประมาณให้ดีในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยรายรับรายจ่ายเราคุมให้ดีให้มันเหมือนที่เราคิดไว้เสร็จแล้วทุกๆเดือนที่เราผ่อนไปนะครับธนาคารจะส่งใบเสร็จมาให้
ครับ อืม
อ่าอันนี้มีความสำคัญนะครับที่ต้องตรวจสอบดูว่าเอ๊ะทุกเดือนเนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่าเราสมมติเราชำระไปเดือนละ หมื่นห้าพัน มาสักครู่นี้นะมันคิดเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่
อืม
แล้วมันคิดเป็นเงินต้นเท่าไหร่
ครับ
ในช่วงแรกๆเนี่ยโอ้ดอกเบี้ยมันจะมากกว่าเงินต้นมากนะ
มันจะท้อหน่อย
ตอนที่เราจ่ายไปเออมันจะท้อๆนิดนึงหมื่นห้าที่เราจ่ายไปอย่างเงี้ยโอ้มันจะเป็นดอกเบี้ยสักหมื่นสองหมื่นสามเลยนะ
แค่นี้เองเหรอ
เงินต้นอ่ามันจะเป็นแบบสองสามพันบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้นะครับพอถึงช่วงเดือนมกราคมอย่างเดือนหน้าเนี่ยท่านที่ผ่อนบ้านอยู่แล้วท่านจะรู้เลยว่าเดี๋ยวธนาคารก็จะส่งใบสรุปมาใบหนึ่ง เป็นเรื่องของบอกว่าเราจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยไปเท่าไหร่ แบบนี้ทำให้ถ้าหากว่าท่านเสียภาษีบุคคลเงินได้บุคคลธรรมดาอยู่นะครับท่านก็สามารถเอาดอกเบี้ยเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทอ่าสำหรับดอกเบี้ยผ่อนบ้านถ้าท่านกู้คนเดียวเนาะถ้าท่านกู้ร่วมท่านก็ต้องไปแยกตัวดอกเบี้ยกันออกไป
อืม ครับ
และที่สำคัญต่อมานะครับนอกที่จะบอกว่าท่านมาบริหารดอกเบี้ยอะไรแล้วเนี่ยบอกว่าถ้าท่านมีเงินเหลือในแต่ละเดือนหรือได้เงินก้อนมาเช่นโอ้ปีนี้ได้โบนัสมาดีใจจังเลยอ้าวแบ่งใช้ให้ตัวเองให้ตัวเองซื้อให้รางวัลกับตัวเองสักนิดนึงส่วนที่เหลือเนี่ยควรจะเอาไปชำระเพิ่ม
อืม
เอาไปโปะอะที่เขาบอกว่าไปโปะนี่โปะนี่
ไปโปะฮะ
ก็คือเอาไปโปะทุกๆเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเงินเหลือนะครับโปะเพิ่มได้เงินก้อนมาก็โปะเพิ่มอย่างเดือนธันวาเนี่ยผมก็เพิ่งโปะเพิ่มไปอีกงวดนึงนะ พอโปะเพิ่มไปปุ๊บเขาก็มีส่งมาให้เราว่าโอ้ยดอกเบี้ยเนี่ยมันหักเรานิดเดียวเองแล้วมันก็หักเงินต้นเราเยอะขึ้นทำให้ปีต่อๆไปอย่างเงี้ยครับเราจะเสียดอกเบี้ยน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าเงินต้นเราลดเร็วขึ้น
อ๋อ ครับ
แต่ละปีที่ท่านเงินเดือนเพิ่ม ทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยปีหน้าท่านเงินเดือนเพิ่มเนาะให้เงินผ่อนท่านควรจะเพิ่มไปด้วยเช่นบอกว่าเราเคยผ่อนอยู่หมื่นห้าเนาะเงินเดือนเพิ่มเราขึ้นจากห้าหมื่นห้าเนี่ยจากห้าหมื่นเป็นห้าหมื่นห้าขึ้นมาสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ้าวเงินผ่อนท่านก็อย่าลืมไปเพิ่มมันด้วยเนาะจากหมื่นห้าก็ไปเพิ่มเป็นหมื่นหกหมื่นเจ็ดแบบนี้ครับถ้าท่านทำไปด้วยสร้างวินัยไปด้วยเนาะก็สามารถประหยัดดอกเบี้ยได้มากถ้าหากว่ายังมีเวลามีอะไรเหลือนะท่านบอกว่าโอ้ท่านบริหารจัดการเงินได้ดีเยี่ยมเนี่ยสิ่งสำคัญสุดท้ายเลยที่จะต้องไปทำเรื่องของผ่อนบ้านนะก็คือเรื่องของการรีไฟแนนซ์
ครับ
เราเคยคุยกันไปทีนะครับว่าโอ้พอดอกเบี้ยช่วงสามปีแรกมันเป็นโปรโมชั่นอย่างเงี้ยครับแล้วต่อไปเป็นดอกเบี้ยลอยตัวถ้าดอกเบี้ยมันสูงท่านก็อาจจะขยันสักนิดนึงไปหาดูว่าเออที่ไหนเขามีรับรีไฟแนนซ์ค่าใช้จ่ายมันเป็นอย่างไร
ฮะ อืม
แบบเนี้ยท่านก็ทำให้ครบวงจรเลยนะทำบัญชีควบคุมรายรับรายจ่ายมีเงินเหลือก็ไปโปะเพิ่ม
ครับ
พอถึงเวลามันจะครบกำหนดท่านก็รีไฟแนนซ์แบบนี้ครับเราก็จะหมดหนี้ได้เร็วแล้วก็สามารถบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีครับ
อืมครับแหมต้องต้องละเอียดนิดหนึ่งนะฮะในยุคแบบนี้เอ๊ะแต่ถ้าเกิดอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณณัฐพงษ์ถ้าดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นเนี่ยอาจจะต้องใส่ใจเพิ่มไปด้วยไหมฮะประเด็นนี้
ครับถ้าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับท่านที่มีดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยท่านก็ต้องดูว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราจะไปขอรีไฟแนนซ์เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยทำได้ไหม
ครับ ทำได้ไหมอืม
ไปรีไฟแนนซ์เปลี่ยนเจ้าอ๋อทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ทำยังไงโอ้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมีภาระมากขึ้นท่านต้องหาทางเพิ่มรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายลง
อืม ครับ
ควบคุมให้ดีนะครับพยายามที่จะต้องชำระหนี้เพิ่มขึ้นสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ไปเป็นหนี้เขาเนี่ยก็อาจจะต้องเก็บเงินดาวเพิ่มขึ้นสักนิดนึงแม้ว่ามาตรการเราบอกว่าเราเองไม่โดนมาตรการเรา LTV เพราะเรากู้บ้านหลังแรกไม่เกินสิบล้านน่ะแต่ว่าถ้าท่านมีเงินดาวเพิ่มขึ้นลองซ้อมเก็บเงินไปก่อนช่วงนี้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยเงินฝากมันก็เพิ่มนะแต่ว่าเพิ่มเพิ่มไม่เร็วเท่าแต่มันก็เพิ่ม นะครับท่านก็ลองเก็บเงินให้มีเงินดาวเพิ่มลองสร้างวินัยในตัวเองก่อนก่อนที่จะไปกู้เพราะดอกเบี้ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นภาระต่อไปในอนาคตก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ให้ดีครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ อ่ะได้ครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับคุณณัฐพงศ์ครับ ครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับคุณฟังครับก็พูดคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวเนี่ยนะครับ เอ่อต้องวางแผนยังไงบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดจะซื้อบ้าน ก็ถ้าไม่ทันปีนี้ปีหน้าอาจจะต้องเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นหน่อยกับตัวเองนะฮะไม่ได้เข้มงวดกับคนอื่น เอาละครับนี่เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมเปิดตัวบริษัทมีที่มีเงินจำกัด โดยบริษัทนี้ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อดำเนินธุรกิจสินเชื่อ และก็การขายฝากที่ดินนะครับโดยจะมีการ วาง นโยบายในเรื่องของกรอบวงเงินสินเชื่อเอาไว้ว่าจะให้วงเงินสินเชื่อสูงสุดเนี่ยนะครับไม่เกินร้อยละเท่าไหร่ของราคาประเมินที่ดินจากทางราชการนะครับนี่เป็นคำถามด้วย คำตอบคือไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบครับของราคาประเมินที่ดินจากทางราชการนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเราจะกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
และผู้โชคดีที่จะได้รับเงินล้านเป็นของขวัญปีใหม่ก็คือ คุณ คุณนั่นแหละครับ
ออมสินชวนออมเงินฉลองปีใหม่ ด้วยสลากออมสิน สอง ปีทั้งใบสลากหรือดิจิทัล